พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสามบันทึกว่า เพราะว่าการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม และความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่ว และการไหว้รูปเคารพเพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระเจ้า พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์ ข้อคิดจากพระวจนะ บาปก็คือบาป หนึ่ง การกบฏต่อพระวจนะหรือคำสั่งของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นบาป สอง การถือฤกษ์ถือยาม เชื่อในเรื่องของวันเดือนปีเกิด ตัวเลขหรือตัวอักษร แสดงว่ายังตกอยู่ใต้อำนาจของมาร ซึ่งก็เป็นบาป สาม ความดื้อดึง ใจแข็งกระด้าง ไม่เชื่อฟัง ก็เป็นบาป สี่ การไหว้รูปเคารพหรือสิ่งที่มือมนุษย์สร้างขึ้น เทียบเท่ากับพระเจ้าก็ถือว่าเป็นบาป ห้า การทอดทิ้งพระวจนะก็ถือว่าเป็นบาปเช่นกัน ทุกความบาปถอดเราออกจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ